เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเทคนิคปืน Vandal ที่ผมได้ลงไปก่อนหน้านี้นะครับโดยวันนี้เราจะมาทำปืน Phantom จะมีเทคนิคและทำให้ทุกคนเก่งขึ้นได้ยังไงบ้างก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับคิดจะเติม Valorant ต้องเติมกับ Index Game Center บริษัทเติมเกมที่น่าเชื่อถือและราคาถูกที่สุดในตลาดณเวลานี้มาพร้อมกับเกมหลากหลายให้คุณได้เลือกเติมไม่ว่าจะเป็น Honkai Star Rail อาร์ วี Free Fire League of Legends ด้วยส่วนลดที่สูงสุดถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจากนี้ยังมีการจดเป็นบริษัทเติมเกมและมีฐานลูกค้ามากกว่า หนึ่งแสน Account เลยทำให้หายห่วงเรื่องความปลอดภัยยังมีโบนัสและกิจกรรมแจก point ต่างๆที่หน้าแฟนเพจ Index Game Center เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์หากสนใจสามารถกดดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิลนี้กับผมฟิลนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเทคนิคปืน Phantom ที่จะทำให้คุณนั้นเก่งขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็เก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าหากใครมีเทคนิคอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้เนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับเพราะเทคนิคในคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นเฉพาะประสบการณ์ส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยว part แรกนะครับเรามาดูข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับ Phantom ก่อนนะครับซึ่งผมจะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยห้าข้อดังนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือ damage ของ Phantom เนี่ยมันจะลดตามระยะนะครับยิ่งไกลเนี่ยกระสุนมันยิ่งเบานะครับ damage หัว ศูนย์ถึงสิบห้า เมตรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับตัวจะอยู่ที่ สามสิบเก้า แล้วก็ส่วนขาจะอยู่ที่ สามสิบสาม นะครับแต่ถ้า สิบห้าถึงสามสิบ เมตรขึ้นไปเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ สามสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเก้า ตามลำดับครับแล้วก็ยิ่งไกลเข้าไปอีก สามสิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบหกตามลำดับนั่นเองครับจะเห็นได้ว่ามันยิ่งไกลเนี่ยจะยิ่งเบานะครับจากเข้าหัวนัดเดียวเนี่ยตายจะไม่ตายแล้วนะฮะนี่คือข้อเสียของ Phantom นั่นเองแต่มันก็มีข้อดีอยู่ตรงที่กระสุนมันจะเยอะนะครับศัตรูจะไม่เห็นเส้นกระสุนเวลาที่เรายิงนะครับสี่สิบเมตรขึ้นไปจะไม่ได้ยินเสียงปืนแล้วนะครับทำให้ปืนนี้ stealth ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ควรแก่การ lurk เป็นอย่างยิ่งนะแต่ถึงอย่างนั้นนะทุกคนต้องชัวร์หน่อยนะเพราะว่ายิ่งไกลอ่ะกระสุนมันก็ยิ่งเบานะครับอย่างที่บอกไปเนาะข้อที่สองก็คือ Phantom เนี่ยเป็นปืนที่แรงถีบน้อยนะครับกระสุนลั่นไวมากๆจึงเหมาะกับการ spray transfer แล้วก็ spray control เป็นอย่างมากเลยนะครับมันคืออะไรนะครับเวลาที่ศัตรูโผล่พร้อมกัน หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับเราสามารถที่จะกดค้างจากตัวหนึ่งไล่ไปถึงอีกตัวหนึ่งได้เลยโดยไม่ต้อง reset เป้านั่นเองครับผมข้อที่สามก็คือเหมาะกับการนั่งยิงเป็นอย่างมากนะครับใครที่ติดนั่งยิงเนี่ยต้องชอบปืน Phantom อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ายิ่งนั่งยิงจะทำให้คุมกระสุนได้ง่ายขึ้นนะครับข้อที่สี่อันนี้หลายคนต้องชอบแน่นอนเพราะว่าไม่จำเป็นต้องวางเป้าไว้ที่หัวตลอดเวลาก็ได้แต่ถ้าทำได้จะดีมากๆครับเพราะว่า Phantom เนี่ยมันเป็นปืนที่ลั่นกระสุนไวแล้วก็แรงถีบของมันเนี่ยถึงแม้ว่าจะน้อยก็จริงนะครับแต่ว่าแรงถีบของมันจะดีดขึ้นไปไวกว่า Vandal นะทำให้บางครั้งเนี่ยถ้าเราวางเป้าไว้ที่หัวเป๊ะๆนะครับเราสเปรย์ไปเนี่ยมันอาจจะดีดขึ้นฟ้าไปเลยนะครับการวางเป้าไว้ที่ตัวนะครับอาจจะเป็น ทางเลือกที่ดีกว่าในบางสถานการณ์สำหรับ Phantom ครับ และข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายนั่นก็คือเหมาะกับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับหรือว่าย้ายมาจากเกมอื่นนะใครจะไปเล่น Vandal เลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมพวกยิงอย่างนี้จริงๆนะครับตัว Phantom นี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับตัวเริ่มต้นครับ part ที่สอง Phantom เหมาะกับใคร หนึ่ง เหมาะกับ Duelist นะครับที่ต้องเข้าไปปะทะกับศัตรูในระยะใกล้นะครับถึงกลางนะเพราะกระสุนเยอะนะครับลั่นไวมีความพลิ้วสูงนะครับและรีด damage ได้ดีนะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการเคลียร์ site เป็นอย่างมากนะครับอย่างที่สองเลยก็คือเหมาะกับการเคาะในระยะไกลมากๆนะครับในระยะไกลมากๆเนี่ยควรที่จะเคาะทีละนัดนะครับแล้วก็เข้า scope ด้วยก็จะดีมากๆนะครับข้อที่สามก็คือระยะกลางถึงระยะใกล้เนี่ยควรยิงเป็นชุดก่อนที่จะยิงสเปรย์นะครับยิงสักชุดสองชุดแล้วค่อยสเปรย์นะครับจะดีที่สุดเนาะเพราะว่าถ้าสมมติคุณสเปรย์ไปเลยเนี่ยมันมีศัตรูโผล่มาอีกตัวเราจะทำการ reset เป้าได้ยากแล้วกระสุนจะหลุดการควบคุมได้ง่ายครับผมข้อที่สี่กระสุนเยอะก็จริงนะครับแต่ต้องคำนวณกระสุนกับ damage ให้ดีนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย damage มัน drop ตามระยะนั่นเท่ากับเราต้องใช้กระสุนให้มากขึ้นกว่าจะฆ่าศัตรูได้ในแต่ละตัวนะครับกระสุนเยอะก็ใช่ว่าเราจะได้เปรียบซะทีเดียวนะครับข้อที่ห้าก็คือสเปรย์เป็นตัว L นะครับเพื่อให้กระสุนเนี่ยเกาะกลุ่มกันได้ดีมากที่สุดครับปืนเนี่ยมันจะดีดขึ้นไปก่อนแล้วค่อยถึงจุดหนึ่งจะดีดออกซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่ปืนนะครับเราจึงทำการสเปรย์เป็นตัว L เพื่อแก้ทางตรงนี้นะครับทำให้ปืนเนี่ยมีกระสุนที่เกาะกลุ่มกันมากที่สุดครับข้อที่หกเลยก็คือการเข้า scope เนี่ยทำได้เมื่อเจอศัตรูในระยะไกลมากๆนะครับแล้วก็ยิงทีละนัดอย่างที่ผมได้บอกไปนี่ก็คือส่วนของ part สองนั่นเองครับ part ที่สามนะครับเรามาดูข้อเสียของปืน Phantom กันบ้างว่าจะมีอะไรนะครับข้อที่หนึ่งเลยก็คือ damage ลดตามระยะนะครับอย่างที่สองเลยก็คือใช้เป็นนานๆเนี่ยอาจจะทำให้คุณเนี่ยติดสเปรย์ได้และเป้าตกในปืนอื่นๆนะครับอย่างเช่น Vandal เนี่ยใช้เคาะใช่ไหมคุณก็จะติดสเปรย์ตั้งแต่นัดแรกไปเลยทำให้การควบคุมปืนเนี่ยมันทำได้ยากกว่าเดิมมากๆครับข้อที่สามก็คือการโฟกัสเป้าของคุณและการวางเป้าเนี่ยก็จะแย่ลงได้นะครับผมเพราะว่า Phantom เนี่ยมันไม่ได้วางหัวตลอดเหมือนกับ Vandal นะครับมันเลยทำให้เราเนี่ยอาจจะมีการหลุดโฟกัสได้ง่ายกว่าครับ part ถัดมานะครับคำถามเกี่ยวกับ Phantom หนึ่งเลย skin มีผลไหมมีนะครับผมแต่ว่าน้อยกว่า Vandal เพราะว่า Vandal เนี่ยมันจะมีเรื่องของการเคาะทีละนัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงหรืออะไรอื่นๆของ Vandal เนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกที่มันแตกต่างกันไปนะครับส่วน Phantom เนี่ยแค่สเปรย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือก skin ให้ดีนะครับก็ควรที่จะดูเส้นกระสุนของ Phantom เป็นหลักนะครับว่าเส้นกระสุนเนี่ยมันชัดแค่ไหนนะครับมันชัดเกินไปไหมหรือว่าชัดกำลังพอดีนะครับทำให้เราเนี่ยควบคุมเป้าได้ง่ายหรือเปล่าเสียงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับตัวปืนมีการยุกยิกไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับสองเลยก็คือถ้าติดสเปรย์ในปืนอื่นแก้ยังไงดีคำตอบเลยก็คือใจเย็นๆนะครับใช้ปืนไหนก็ใช้ปืนนั้นไปแบบยาวๆนะอย่างเช่นใครที่เล่น Vandal นะครับก็ใช้ Vandal ไปแบบยาวๆเลยไม่ต้องเปลี่ยนมาเล่น Phantom ตาหนึ่ง Vandal ตาหนึ่ง Phantom ตาหนึ่งอย่างนี้มันอาจจะทำให้เราเนี่ยสับสนได้ใน character ของปืนนะครับ muscle memory ของเราก็จะแย่ด้วยนะครับข้อที่สามเลยก็คือ skin ไหนดีที่สุดสำหรับผมครับสำหรับผมเนี่ย skin ที่ดีที่สุดของปืน Phantom เลยก็คือ Oni นะครับ Primordium แล้วก็ Recon นั่นเองครับเอาละครับผมข้อที่สี่นะครับมีวิธีฝึกยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันทีละวิธีกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องฝึกซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะมาจากประสบการณ์ของผมเพียงเท่านั้นนะครับผมไม่ได้เป็น expert ในเรื่องของ Phantom แต่อย่างใดนะครับไม่ได้ยิงเก่งอะไรขนาดนั้นเนาะถ้าเพื่อนมีเทคนิคอะไรที่จะเสริมเข้ามานะครับสามารถที่คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การฝึกแรกนั่นก็คือการคุมปืนกันก่อนนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตพามาดูก่อนว่าปืนเนี่ยมันมีการดีดของกระสุนเป็นยังไงนะครับเรายิงไปปุ๊บเนี่ยถ้าไม่ได้คุมปืนมันจะดีดขึ้นมาอย่างนี้เสร็จแล้วพอถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะสายออกทางซ้ายหรือทางขวานี่แหละครับเดี๋ยวดูนะ เห็นปะ มันจะสายออกทางซ้ายแล้วก็ทางขวานะครับไม่เลยไปจากนี้แล้วนะครับผมแต่ถึงอย่างนั้นอ่ะพอเราไปอยู่ในสถานการณ์จริงๆนะครับเราก็จะไม่ได้เห็นมันเป็นอย่างนี้นะครับมันจะเป็นอีกแบบนึงเลยคือแบบเฮ้ยกระสุนกูอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนคุมปืนเบื้องต้นกันก่อนนะครับให้เราเนี่ยทำการโฟกัสไปที่เป้าของเราให้ดีๆนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้ลากลงมาอย่างนี้ นี่นี่เห็นปะลากมาอย่างนี้พอถึงซ้ายหรือขวาเนี่ยก็ลากลงมาทางขวาพอมันไปทางขวาเราก็ลากไปทางซ้ายนะครับผมประมาณนี้นะเป็นตัว T กลับลงมานะครับย้อนศรมันนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสเปรย์ให้ดูนะครับผมแบบไม่นั่งนะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการสเปรย์เป็นตัว L นะครับมาลองนั่งกันบ้าง เห็นไหมมันจะเฉียงออกไปทางขวานิดนึงนะครับเราก็ลากลงมาทางซ้ายนิดหน่อย ประมาณนี้นะครับสำหรับการสเปรย์เป็นตัว L นะส่วนต่อไปนะครับ step การยิงนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าให้ลองยิงเป็นชุดดูก่อนแล้วค่อยยิงสเปรย์นะครับถ้าสมมติว่าคุณเจอปุ๊บเนี่ยคุณสเปรย์เลยมันก็ได้เลยครับแต่มันจะต้องมีศัตรูตัวถึงสองตัวแล้วต้องไม่ออกมาพร้อมกันนะครับถ้าออกมาพร้อมกันนี่คือเรียบร้อยแน่นอนนะฮะถ้าคุณไม่แม่นนะอ่ะเราก็จะยิงเป็นชุดก่อนปุ๊บเสร็จแล้วค่อยยิงเป็นสเปรย์แบบนี้นะครับยิงชุดก่อนแล้วค่อยสเปรย์เห็นปะกระสุนมันจะนิ่งมากเลยเห็นไหมครับเราจะจำลายของกระสุนได้ดีกว่านะครับผมประมาณนี้นะเลยครับผมในส่วนถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะมาฝึก spray transfer แล้วก็ spray control กันครับเมื่อกี้เนี่ยเราฝึก spray control แบบเบื้องต้นไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึก spray control ในอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ spray transfer ด้วยถามว่ามันคืออะไรนะครับผมนั่นก็คือเราจะยิงจากตัวหนึ่งแล้วก็คุมปืนไปหาอีกตัวหนึ่งโดยที่ไม่ได้หยุดยิงนะครับหรือว่าไม่ได้ reset เป้านั่นเองประมาณนี้นะครับอย่างแรกนะครับผมให้กดบอทฝึกซ้อมขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ให้ทำการยิงอีกตัวแล้วลากไปอีกตัวแบบอย่างนี้นะครับตัวข้ามตัวนะอย่างเช่นตัวนี้มาตัวนี้นะครับผมตัวนี้มาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้นะตัวนี้มาตัวนี้นะครับอย่างนี้ กระสุนมันจะเบี่ยงออกมาจากเป้าทางขวาเล็กน้อยนะครับ ให้จำตรงนี้ไว้ก็พอ อ่า ฝึกไปฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าจะชินครับ นะ กูมั่วไปหมดแล้วเมื่อกี้บอกตัวข้ามตัวตอนนี้ยิงมั่วไปหมดเลย <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยให้มาข้างหลังนะครับมันจะมีเป้าบินอยู่ให้เรานะครับผมยิงสเปรย์อีกตัวหนึ่งมาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างนี้ นะครับ ให้ค่าได้ไวที่สุดแหละเอาง่ายๆนะมันเป็นการจำลายของกระสุนนะครับ นี่เราก็จะได้จำตำแหน่งของเป้าได้ด้วยเนาะ อย่างนี้ฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าจะชินนะครับผมหรือว่าจนกว่าจะรู้สึกว่าเออมันเข้ามือนะครับผมประมาณนี้ละกันเนาะการฝึกถัดมานะครับเราจะมาฝึกการ reset เป้าแล้วก็การคุมกระสุนกันอันนี้คือการฝึกขั้นสุดท้ายแล้วนะครับการ reset เป้าก็คือยิงจากตัวหนึ่งนะครับแบบเป็นชุดเสร็จแล้วเนี่ยก็หยุดแล้วก็มายิงอีกตัวหนึ่งโดยการสเปรย์อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับอย่างนี้นะ เห็นปะเมื่อเรายิงจากตัวหนึ่งมาถึงตัวหนึ่งโดยไม่ได้ reset เป้าเนี่ยมันก็จะเป็น spray transfer อย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยกระสุนมันก็จะดีดค่อนข้างที่จะสูงนะครับแต่ถ้าเราหยุดยิงก่อนเนี่ยก็คือปืนมันจะนับหนึ่งใหม่เลยนะครับนั่นก็คือแรงถีบมันจะน้อยเหมือนกับเรายิงนัดแรกนั่นนั่นเองครับแต่ว่าถ้าเรา reset เป้าไวเกินไปมันก็ไม่มีผลนะก็คือกระสุนก็อาจจะดีดไปจากตรงไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องฝึกนะครับตรงนี้ เห็นปะ ปึ๊บ ผมไม่ชอบ Phantom ตรงที่มันยิงนัดเดียวไม่ค่อยตายอ่ะแล้วก็แบบ ระยะไกลๆแบบแพ้มากเลยดูดิเห็นปะสองนัดถึงจะตายอ่ะ ปึ๊บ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 อ่านะครับผมประมาณนี้สำหรับการฝึกสุดท้ายนะครับแต่ผมจะมีพื้นฐานให้ดูด้วยเพราะว่ามันจะต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักเหมือนกันนะครับสำหรับการวางหัวแล้วก็การยิงแบบโยกยิงนะครับหรือเป้ากลางเป้าหุบนั่นเองนะครับให้เดินซ้ายเดินขวาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็เอาเป้าไว้ตรงกลางอย่างนี้ แล้วก็เดินซ้ายเดินขวาเดินซ้ายเดินขวาให้เป็นการ follow อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับถ้าตรงนี้ชินเสร็จเนี่ยนะครับก็ยิง เดินหยุดยิงเดินหยุดยิงประมาณนี้นะครับจนกว่าจะชินนะแล้วเราก็เพิ่มความไวครับถ้าเพิ่มความไวสุดๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องเอาเป้าไว้ที่เดิมแล้วก็ได้นะครับอย่างนี้ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมก็จะเป็นการ reset เป้าแล้วก็ทำความคุ้นชินกับปืนไปในตัวด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูผลของการฝึกกันในโหมด team deathmatch หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ผมจะให้ดูหลังจากนี้นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดไปเอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ